เปิดภาพล่าสุด โบ๊ท คำสิงห์ เริ่มโตเป็นหนุ่ม-ดัดฟัน ตอนนี้หล่อสุดๆ หลายคนคงรู้จัก โบ๊ท น้องชายสุดที่รักของเบสท์ คำสิงห์กันเป็นอย่างดี บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้โตไวมาก แถมยังฉายแววความหล่อสุดๆ ไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อบ่อยเหมือนพี่สาว แต่ภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของเบส โบ๊ทดูโตขึ้นมาก ยิ่งตอนนี้ดัดฟันแล้วก็ยิ่งหล่อ แถมความสามารถไม่ธรรมดา เพราะเป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียนด้วย